สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเที่ยงๆแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนผมมาแล้วนะฮะโอ้โหมีการยืนยันว่าเซอร์จิมแรทคลิฟฟ์ครับมหาเศรษฐีวัยเจ็ดสิบปีคนนี้ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับภายหลังตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมเนี่ยเคยออกมาประกาศพิจารณาขายสโมสรไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดทางโฆษกของแรทคลิฟฟ์ได้กล่าวยืนยันกับ The Times นะครับบอกว่าเราได้เข้าสู่กระบวนการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเราต้องบอกว่าเซอร์จิมแรทคลิฟฟ์คนนี้ครับเป็นเจ้าของ Ineos ครับบริษัทด้านเคมีและถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในชาวบริติชครับผู้มั่งคั่งที่สุดในโลกโดยฟลอปครับประเมินว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งหมดเนี่ยราว หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ แรทคลิฟฟ์เนี่ยเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนยูมาตั้งแต่ยังเด็กเลยครับเข้ามาชมเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แถมไม่พอในอดีตครับเขาเคยขอซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วครับแต่ถูกปฏิเสธไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามสถานการณ์ดูจะเปลี่ยนไปครับเมื่อทางแมนยูออกมาประกาศตามหานักลงทุนคนใหม่ไปจนถึงโอกาสขายทีมตอนนี้แหล่งข่าวได้บอกว่าตระกูลเกลเซอร์ครับตั้งราคาแมนยูไว้มากกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาทางแรทคลิฟฟ์เองก็เคยติดต่อขอซื้อเชลซีครับแต่ไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากยื่นข้อเสนอช้ากว่าท็อดด์โบลี่ครับโดยรายงานก็บอกว่าเหตุผลเป็นเพราะตอนนั้นเขารอให้ราคาสิงห์บลูเชลซีลดลงก่อนนะครับถึงจะค่อยซื้อแต่ไม่สำเร็จนะครับ ทางแรทคลิฟฟ์เนี่ยคุ้นเคยกับวงการฟุตบอลเป็นอย่างดีครับโดยปัจจุบันเขาคือเจ้าของทีมนีสในลีกเอิงฝรั่งเศสภายหลังเข้ามาเทคโอเวอร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับรวมไปถึงโลซานสโมสรในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับต้องมาตามแล้วสำหรับข่าวนี้นะครับเซอร์จิมแรทคลิฟฟ์อยากจะเป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเขายิ่งเป็นแฟนบอลตัวยงอยู่ด้วยนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้นะฮะจัดมาเลยฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆครับผม